DELTA ติด Cash ต่างชาติยังขายต่อ SET ห้าสิบ Insights ส่องทิศทาง S ห้าสิบ Z ยี่สิบห้า ผ่านเลนส์ Data และ เอ ไอ DELTA โดนแล้วติด Cash สถิติเปิดลงเฉลี่ยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์และปิดแดง Data Checkpoint เหตุการณ์สำคัญวันก่อนนะคะ ช่วงท้ายมีแรงซื้อปริศนาลาก Break High ใหม่ในรอบ เก้า เดือน สลับกลุ่มไฟฟ้ามาช่วยดันตลาด และจับตา DELTA หลังเข้าคุกทุก หนึ่ง บาทส่งผล SET หนึ่ง จุด และ SET ห้าสิบ ศูนย์จุดสี่สอง จุด ทางเทคนิคนะคะ มี Gap ล่างรอปิดอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ ต่างชาติยังขายต่อสะสมแล้วใน สิบ วัน ห้าพันสามร้อย ล้านค่ะ ภาพรวมแนวโน้มวันนี้ค่ะ DELTA สำคัญกว่ากราฟนะคะ แม้ราคาจะทำเทรนขาขึ้นอย่างสวยงาม แต่มีสิทธิ์เปิดโดดลบ สิบ จุด หักกราฟสูง โดยมองหน้า Short เป็นหลัก เนื่องจากอาจเห็นว่าต่างชาติและรายใหญ่จำเป็นต้องรินขายออกหลัง DELTA ติด Cash ค่ะ มุมมอง Bullish Plan ต้องกลับมายืนเหนือ แปดร้อยสี่สิบ ในภาคเช้านี้ เป้าทดสอบถัดไป แปดสี่หก แปดห้าศูนย์ แปดห้าสี่ มุมมอง Bearish Plan เปิดโดดลงและไม่ยืน แปดสามแปด สัญญาณพักตัวลง test ที่ แปดสามห้า แปดสามสอง มุมมอง Sideway Plan เปิดโดดลงแรงซื้อสวนแกว่งอยู่ในกรอบ แปดสามแปด ถึง แปดสี่หก เพื่อสร้างฐานใหม่ก่อนเบรกรอบถัดไป โซนราคาสำคัญวันนี้นะคะ แนวรับ แปดสามเจ็ด ถึง แปดสี่ศูนย์ มี หก จุดร่วม แนวต้าน แปดห้าหนึ่ง ถึง แปดห้าสี่ มี สอง จุดร่วมค่ะ วันนี้นะคะมีเหตุการณ์ Delta Cash อาจทำให้ เอ ไอ Forecast ที่อ่านตามกราฟไม่มีประสิทธิภาพ โปรดใช้ Data และประสบการณ์ในการตัดสินใจนะคะ สรุปนะคะวันนี้สถิติ DELTA ติด Cash สี่ ครั้งหลังสุด ตลาดเปิดลงค่อนข้างแน่นอนค่ะ พร้อมโดนแรงเทขายกดมากกว่าแรงซื้อกลับในวันแรก ดังนั้นไม่ใช่จังหวะที่จะสวนซื้อในช่วงเช้า แต่ถ้าใครมั่นใจขาขึ้นก็สามารถหาจังหวะรับกลับในตอนท้ายค่ะ ไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ แจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่าน Alert Signal ในห้อง วี ไอ พี ฟรี พร้อมแผนเทรดจากแอดมินด้วยเทคนิคกว่า สี่สิบ สัญญาณ สนใจในคอมเมนต์ค่ะ